มาแล้วครับ กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องจาวเหนือนะครับ EP นี้ขออนุญาตอู้เมือง ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองเจียงฮ้อม แขวงไชยบุรี ประเทศลาวครับ เป็นหยังลุงเด่นถึงอู้เมืองครับ EP นี้ เพราะว่าหมู่บ้านนี่เปิ้นเป็นคนลาวยวนครับ เปิ้นอู้เมืองกัน เปิ้นอู้ภาษาแบบคล้ายๆกับภาษาล้านนานะ วันนี้บ่ได้อยู่ตี้ประเทศไทยเนอะ แต่ว่าอู้เมืองครับ อู้เมืองเจียงฮาย อู้เมืองแบบเจียงใหม่ครับ จะเป็นจะใด เดี๋ยวลุงเด่นปาไปแอ่วผ่อ อยู่บ่ไกล วันนี้เปิ้นมีกาดแลง ก็เลยจะปาเปื้อนๆ FC ไปแอ่วผ่อว่ากาดแลงที่นี่มีอะหยังขายพ่อง ขายแบบประเทศลาว เดี๋ยวเปื้อนๆจะบ่เจื้อว่าประเทศลาว เดี๋ยวผมปาไปผ่อครับ ไป เดี๋ยวเราจะปาไปแอ่วผ่อ สวัสดีครับ อ้ายเป็นคนยวนก่อ บ่ใจ้เนาะ คนลาวเนาะ <laughs> อ้ายเป็นคนยวนก่อ
ลาว
คนลาวบ่ อ๋อ อันนี้เป็นสาวยวนก่อเนาะ แม่นก่อเจ้า ฮะ แม่นอยู่เนาะ <laughs> นี่เดี๋ยวการันตีก่อนว่านี่คือประเทศลาว นี่ ขายก้อนยางพาราพันธุ์ไทยนะฮะ อยู่ประเทศลาวครับ อันนี้อยู่เมืองไหนครับ
เชียงฮ้อนเจ้า
เชียงฮ้อน เชียงฮ้อนเนาะ
แม่น
เปิ้นอู้เมืองกัน <laughs> เปิ้นอู้เหมือนบ้านผมเลย มาจากเชียงฮาย เจ้า เจ้าเหมือนกันเนาะ น้องมาซื้อหยังไปกินแลง
อ๋อ ยังบ่ฮู้เตื้อ ผ่อไปก่อน
อ๋อ บ้านน้องกับน้อง บ้านอยู่น้องอยู่ไหนครับ
อยู่บ้านแก่นเจ้า
บ้านแก่น บ้านน้องก็เป็นคนเมืองหมดเลยเนาะ
แม่น
อ๋อ
คนยวนหมดเลย
คนยวนหมดเลยครับ น้องเป็นคนยวนก่อครับนี่
ลาว
คนลาวบ่ อ๋อ ม้ง เป็นม้ง อ๋อ นี่ตลาดสด เดี๋ยวให้ไปดูก่อนว่า มันเป็นตลาดสดอะหยังเนาะ เต้ต้ารุ่งเรืองมั้งนะ ขายหยัง เดี๋ยวไปดูก่อน มีคนม้ง มีคนม้ง มีคนไทยลื้อ มีคนลาวลื้อ แล้วก็มีคนลาวยวนนะครับ อยู่ด้วยกันนี่หมดเลย เดี๋ยวจะพามาเดินดูตลาดแบบบ้านๆ ขายหยังเนาะ ทุเรียน ทุเรียนโลเท่าไหร่ครับนี่ อันนี้ป้อก็เป็นคนยวนเนาะ อู้เหมือนผมที่ผมมาจากเชียงฮายนะ
คนเหนือ
คนอู้เหมือนกันเลยเนาะ อ๋อ มาไกลขนาดนี้ ขี่รถมาเจ้าแวะซื้อน้ำแข็ง อยู่มาปะคนเมืองด้วยกันว่ะ เออ มาจากเชียงฮายก็ยังอู้เหมือนกันอยู่เนาะ
คนเหนือ
บ้านนี้หมดบ้านก็เป็นคนเมืองมา คนยวนมา
ครับ ตะกี้ว่ากิโล 230 ครับ ทุเรียนนะ อ๋อ อู้เหมือนกันอยู่
เมืองเกี้ยวก็ 150,000
ครับ อันนี้เป็นสาวเมืองเหรอครับนี่ สาวยวนนั่นครับ อ๋อ อ๋อนั่นมาแม่นอีกอันนั้นมาแม่น นี่ลาวเดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูหน่อย เหมือนไปเอวกาดเจียงไฮ้ก่อ <laughs> สวัสดีครับ พี่ก็เป็นคนยวนก่อ
เป็นคนลื้อเจ้า
อ๋อเป็นสาวลื้ออ๋องามแบบสาวลื้อ และคนไหนมันเป็นคนยวนนี่นี่ยวนก่อ
เจ้า
อ๋อนี่ก็ยวนกัน แม่สวัสดีครับ แม่ชื่ออย่างนี่
แม่อ่อน
แม่ออนอ๋อผมมาจากเชียงไฮ้ มาแวะนี่เอ้าเปิ้นอย่ามาอู้เมืองกันวะ ที่แท้เปิ้นก็เป็นคน
หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านคนยวน
คนยวนเนาะ อ๋อแม่มาขายอย่างนี้
ขายของนี่
ขายขนมขายของกินนี่เนาะเออ ลองเอียวพอกันเหรอ <laughs> มีคนลื้อ คนยวน คนอย่างแหมครับคนลาวเนาะ
ลาว
เออ แต่ว่าถ้าหมู่บ้านนี้เป็นคนยวนเนาะ
บ้านนี้แต่เป็นคนยวน
อ๋อ ครับ อันนี้กี่บ้านอยู่ครับ
บ้านธาตุ
บ้านธาตุอ๋อเพราะว่ามีพระธาตุอยู่เนาะอ๋อครับครับ
เชียงลม
พระธาตุเชียงลม ขอบคุณครับลองอย่างไงพอก่อนมีอย่างนอกน่าสนใจมีน้ำกินน้ำปูเหมือนกันเนาะ <laughs> อันนี้น้ำผักก็ครับ อ๋อห้องเหมือนกันแหละเมาะ แม่เป็นลื้อกว่าเป็นยวน
ยวน
เป็นยวนเหมือนกัน อันนี้ชื่อแม่อย่างครับนี่
สีอ่อน
แม่สีออน อันนี้น้ำผักที่เปิดขายกันบ้านผมแล้วนะมันก็
เนี่ยนะ
โอ้
ซื้อจ่วยเลย
<laughs> กินเหมือนกันอยู่เนาะ <laughs> กินกับกินนอนรถอะไรครับนอ
40
40,000
40,000 กีบ
40,000 กีบกับประมาณ60 บาทเนาะ50 60 70 บาทเลยเนาะ ขอบคุณครับ นี่น้ำปูก็มีเนาะนี่ก็กินน้ำปูเหมือนกันเนาะ <laughs> ไม่เอาไก่ไก่มาป้าคนเมืองอยู่เพ่เนาะเดี๋ยวเอากัน นี่มีผักบุ้งผักกาดนี่หลายอย่าง เอาพอกันเนอ ครับ สวัสดีครับ นี่ขายอย่างครับนี่
ไข่หวายเจ้า
ไข่วายกับปู พี่ก็เป็นคนยวนเนาะ
เป็นยวน
อ๋อ
คนบ้านนี่น่ะคนยวน
คนบ้านนี่เนาะ
คนบ้านนี่
อ๋อไปเอาปูไหนมานะครับ
ปูอันไปเอาอยู่นาอยู่พวกอยู่ห้องนะห้องนา
ครับโอ้ถุงตะไดนี่
ถุงอัน ถุง20 บาท
ถุง20 บาท 10,000นะครับ
10,000
เออนี่ ปูเมืองเขานี่โอ้ ครับ ผมมาจากเชียงไฮ้เพิ่นอย่ามาอู้เหมือนบ้านผมนี่นะ
เออ อู้ไปเนี่ยบ้าน
อู้แบบนี้เนาะ
อู้เนี่ย
เออ ม่วนเนาะ
คือเขาไปลาวไปลาวไปหลวงพระบาง
ครับ
เป็นคนไทยก้าน่ะใจคนลาวเหมือนกัน
อ๋อ
ไทยอย่างอู้ไทย
ม่วนม่วนเนาะมาแอว
ม่วนครับกำลังมาครั้งแรก เส้นนี้กำลังเคยมาครั้งแรกครับ
เออมาข้างใน
ไปหลวงพระบางไปโรงงานคนปากไทยสิเฮามาเฮาเป็นคนไทยก้า
อันนี้แม่ก็เป็นยวนเนาะ โอ้อู้เหมือนกัน อันนี้เหมือนแอ่วกาดบ้านผมเลยเนี่ย เหมือนท่องมาถึง เหมือนผมแอ่วกาดแถวบ้านผมเลย แบบอู้เหมือนกันจี้เลยเนาะ
เขาไปโรงพยาบาลน่านเขาก็ว่า จุก้าน่ะ
เออ เขาจะว่าป้า
คนลาวละก้า
ป้าเป็นคนเมืองนะก้า ป้าจุอีเนาะ
คนลาวหน่อยนี่
เออ
เหมือนกัน
นี่มาอยู่ทางหลังพี่ละ มาขายทางหลัง
ของกินบ้านเฮานี่เนี่ยยังกินไหมครับ เวลาของกินหลัก ของกินหลักๆ ในบ้านเฮานี่
แกงหน่อก้า หยังก้าหน่อ
แกงหน่อ ยำหน่อ ยำเต้ามีก่อครับ
ยำเต้าก็มีกะ ใส่น้ำปูเนี่ย
ฮะ ยำเต้าใส่น้ำปู
ใส่น้ำปูก็มีเนาะ ยำ
อ๋อ
ยำหน่อก็
ครับ กินเหมือนบ้านผมเนาะ แต่บ้านผมบ่
ยำเต้าใส่น้ำปู
แต่ผมบ่เคยใส่นะ
เสื้อปลาแดกแค่มีอยู่
แม่บ้านยำหน่อแน่
เออ ยำหน่อใส่น้ำปู อันนี้มันยำเต้าใส่น้ำปู
อ๋อ
เต้าก็บ่ใส่แหละ
อ๋อ ยำหน่อใส่น้ำปู นี่ โอ้ ขายของกินเหมือนมาแอ่วกาดเจียงฮายเลยเนาะ ครับ ขอบคุณครับ ยังแอ่วกันเด้อ นี่ยังถูกใจก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นคนยวนหมดเนาะ ลาว <laughs> ขายหยังครับวันนี้ ขายเขียด โอ้ ปลาเยียนก็
เอียน
ฮ้องปลาเยียนเหมือนกันเนาะ
ฮ้องเอียน
ฮ้องเอียน
เอียน
อันน้องเป็นสาวหยัง
ยวน
สาวยวนนะกะ อ๋อ นี่เราสาวยวน เออ อยู่นี่นี่เอง ใครมาแอ่วแต่เมินละ ใครห่วม โอ้ นี่เราแต่คืนซ้อหากินยาหอมนี่กันเนี่ย เออ เนี่ย แก้เจ็บต๊อง แก้เจ็บต๊อง อันนี้ดีนะ นี่ใจดีนะครับ ยาเนี่ย มาจากไทยนะก้านี่ มีเจื้อบ่าฟักด้วย เจื้อบ่าบวบ นี่มะหนุน ขายเหมือนบ้านเฮาเลย แกงมะหนุน เออ ขายจิ้น เดี๋ยวพอจิ้นหมู จิ้นหมู จิ้นงัวก็มีครับ นี่ น่าแอ่ว
อันนี้โล 80 พุ่น
อ๋อ น้องก็เป็นคนยวนกะครับ
เจ้า
อ๋อ จิ้นหมูโลกี่บาทครับ เอ้ย โลกี่ โลตะกี่กีบ
โล 80 พันเจ้า
80 พัน จิ้นงัวเหรอ
จิ้นงัว 110,000
110,000 อ๋อ อ้ายมาจากเชียงฮาย
อ๋อ เจ้า
มาไก๋บ้านนี่เปิ้นจะมาอู้เมืองกั๋นนี่นะ
อู้เมือง
บ่น่าเจื้อว่ามาไก๋ขนาดนี้ยังมาปะกั๋นเพ่เนาะ อ๋อ ขายม่วนก่อ
ม่วนเป็นบางวันเจ้า
โอ้ อู้เหมือนกั๋นเป๊ะเลย เหมือนอ้ายไปแอ่วกาดแถวหนองบัวแดงบ้านอ้ายเลยเนี่ย
เจ้า
เออ ดีเลย ดีเลย ขอบคุณจะหลายเน้อ
เจ้า
ครับ จิ้นงัว จิ้นหมูมี อันนี้บ่าวยวนก่อนี่ ลื้อเหรอ บ่าวลื้อ บ่าวลื้อหล่อเหมือนกั๋นเนาะ เออ
ลื้อก็ได้ยวน
ฟังฮู้เรื่องหมดเนาะ เออ <laughs> ดีดี เฮ้ย อันนี้อย่างนี้ลูกอะครับ เจ๊กะ
แม่น
เลือดแปลงเหรอครับ อย่าง
เลือดแปลงเลือดลูนะ
โอ้ ขายแบบนี้ครับ มีลูกก็มีเลือดแปลงแบบนี้ตัวเอง เอาไป โอ้ ชุดลูกชุดเนาะ อ๋อ โอ้ เนี่ยมีเหมือนกั๋นเลย กิ๋นคล้ายๆ บ้านกั๋นเลย <laughs> บ่าวลื้อกับหน้าตาหล่อนะฮะเนาะ สาวบ้านนี่ ซ้อสาวบ้านนี่ก่อนเด้อ <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาอยากแอ่วล็อกนี่ก่อน เปิ้นขายหยังกั๋นเนาะ สวัสดีครับ แม่กับคนยวนเนาะ อ๋อ แม่ชื่อหยัง ชื่อแม่หยังนี่ แม่ม่อน ผมมาจากเชียงรายก็เลยมาแวะขี่รถไก่มาเปิดอู้เมืองกันอย่างบ้านนี่นะก็เลยแบบมันเป็นจะได้อย่างมาอู้เหมือนบ้านผมไหมเนาะ <laughs> ขายอันนี้ผักโหม เนาะห้องเหมือนกันเนาะ ผักโหมผักกูดผักกาด อันนี้ห้องผักอย่างครับ
ต้นก่อ
โอ้โห โอ้ <laughs> คนอีสานเขาอ้อนใบแมงลักผักอีตูเนาะบ้านคนเมืองห้องกอมก่อ กอมก่อครับโอ้เหมือนกันเลย โอ้นั่นเฮ็ดห้ากันครับน่ะ โอ้โลกี่บาทมู่น้องเฮ็ดห้า
ก็บ้าก็ได้
70,000ก็100กว่าบาทเนาะ140 บาทเนาะ บ่ถึงครับ เมื่อกี้จะว่าก็ซื้อกล่องหนึ่งซื้อของยายยังไม่ได้แกะเลยในรถเลย <laughs> ลองยางยาพอกันเนาะ
แอลกะ
ครับ ว่าจะไปแอวปากแบง พอดีแวะซื้อน้ำแข็งคนขายน้ำแข็งเป็นอู้เมืองผมตกใจครับเพิ่นอย่างมาอู้เหมือนผมไหมเนาะผมก็เลยรอไปแอวกาดเพราะว่ามีอย่างขายของ
คนบ้านนี่แต่ ยวนหมดอะปากยวนหมดอะ
ครับ มีอึ่งขายครับช่วงนี้
วันนี้มันฝนตกเนาะ
อ๋อ
ตกนี่กบอึ่งจัดมักตลาดนี่น่ะ
ครับ ใครอยากกินอึ่งเนาะลูกจังไฮมามีอึ่งกินเตีย ตอนนี้เป็นอึ่งอย่างอึ่งยางหรืออึ่งเข้าครับ อึ่งยางเนาะโอ้อู้เหมือนกันเป๊ะเลยเหรอ <laughs> เออ อู้เหมือนกันเลยเป๊ะเลย ขอบคุณครับ เนี่ยต้องพอก่อนเนี่ย มีเห็ดมีอย่างขายหลายอย่าง ตลาดแบบบ้านๆแต่ว่าเป็นอู้แบบคนเหนือ พริกก็มี ผักกาดก็มีมีหลายอย่าง มีอย่างของกินเมืองๆกันเนาะ มีนอ มะน้อย นี่อย่างเนาะโอ้แมงดาแมงดาเป็นๆเลยเนาะ โอ้ ขายจะได้แม่นี่
ถุงหนึ่ง30
30,000เหรอครับ ถุงละ30,000ก็ สามตัวเนาะสามตัว30,000 10,000กับ15 บาทเนาะประมาณ45 บาท <laughs> ข่าวๆคนเมืองคนยวนเขาโอ้เดี๋ยวไปดูเฮ็ดห้าขนาดเลยวันนี้ ไปขอเฮ็ดห้ากันเลย มีเฮ็ดห้า แม่ขายอย่างเนาะนี่ขายไส้กรอกครับ ไส้กรอกจิ้นส้มหมูอ๋อคนเมือง <laughs> เหมือนบ้านผมเลยผมมาจากเชียงรายอู้เป็นอู้เหมือนกัน <laughs> ขายอย่างครับขายขนมกันครับนี่ ขนม มีเฮ็ดห้าตัวของทำให้ห้องเฮ็ดห้าก่อน เป็นห้องเฮ็ดห้าก่อน
เฮ็ดห้า
เฮ็ดห้องเหมือนกันเนาะ อ๋อห้องเหมือนกันอยู่เฮ้ย นี่เหรอ พอเฮ็ดห้าเลยเหรอโอ้มีป่าด้วย <laughs> อ๋อนี่ก็ไอ้กับคนย้อนเหมือนกันเนาะ
ยวนทั้งนั้นแหละอยู่แถวนี้แหละแม่นคนยาง
อ๋อ เออ
ยวนกับลาวหน่อย
<laughs> เหมือนบ้านผม ผมกับลูกเจียงไฮ้มาเพิ่นอย่ามาอู้เหมือนบ้านผมนี่เนาะ
ตั้งแถวเหนือนี่ก็
เนาะแจ็ค
อันนี้ลูกเคยกินอ่ะ
เคยกินกันนี่รสอะไรครับ
อันนี้โลหนึ่ง
เงินกีบอะไรเงินกีบ
โลละ100 บาท
โอ้100 บาทเองเหรอโอ้บ้านผมนี่ออกมาอีกแพงกว่านี้นะเนี่ย แต่กับผมกำลังซื้ออยู่ในรถนี่มันได้กินเลยแหละ
เนาะซื้อไปซื้อไปตอนปีตอนนอกนะ
ไม่ได้พริกเลยครับ ก็มีฮั่น
ตู้ไว้
มีฮั่นอยู่ในรถท่านก็มีฮั่นปุกละซื้อของยายแต่ว่า คนไทยลื้อเหมือนกันคนลาวลื้อเหมือนกัน ขายถูกแล้วกิโล100
โลละ100
ครับ ปีใหม่เมืองปีใหม่ยวนน่าจะม่วนกันเนาะได้น้ำกันก็ครับ
เหมือนกันนั่นนะแบบเดียวกันนั่นนะ
ได้ดำหัวเหมือนกันเนาะ
เขาดำหัวเหมือนเขา
ครับ เออม่วนแต่แต่
ม่วนแต่
<laughs>
ปีใหม่
มีว่าเขาบอกเป็นผมค่อยเป็นเจ้าเป็น
เอาไปเจ้าไปเนาะมันก็
ต่างแต่นั่นหลายต่างแต่อื่น
ครับ เออม่วนดีเนาะ <laughs> รู้สึกไม่เอวอีรู้สึกม่วนจะได้ม่วนมันเหมือนกับเอวบ้านตัวเก่าอ่ะ <laughs> อู้เหมือนภาษาเหมือนกันขอบคุณจะหลายครับเน่อ
ครับคนยังบ่มาหลายเจอ
อ๋อคนยังกำลังมาเนาะ
เบิดหนึ่งคนละ4 โมง
อ๋อสัก4 โมงตอนนี้กำลัง2 โมงปลายเนาะครับ
เจ้า
ของใครผมอยากมาซอซื้ออึ่งมีกันเนาะ
อึ่งบ่มีเมื่อวานก็ได้แค่2 ถุง 3 ถุงอึ่ง
เออครับครับต้องรอหำน้อยเนาะรอหำน้อย
2-3 วันก่อนแต่มีอยู่
ครับครับครับเดี๋ยวลองเดินดูก่อนนี่อย่างนอขนมเส้นเนาะครับแม่ก็เป็นคนย้อนเนาะผมมาจากเชียงรายไม่ไส้อั่วอ๋อครับ เดี๋ยวพอกันเนาะมีอย่างถูกใจก็ใจแต่เขาได้อึ่งเดี๋ยวนี้เออโอ้มีเขียดแห้งนี่เหรอโอ้แมงนี่โรงเรียนกินวันนี้เจ็บต้องอันนี้แหละรวมๆนี่นะมีจักรจันทร์โอ้แต่น่ากินนะเนี่ยผมเห็นแล้วผมยังอยากกินอีกเลยเนี่ยแต่ว่ากินเดี๋ยวเจ็บท้องเขียดแห้งหอยเชอรี่กบก็มีโอ้นี่เหรออึ่งอ่ะนั่นก็กบมือกบนาแต่แล้วเนี่ยเนาะกบนาอันนี้มีอึ่งอยู่ตัวหนึ่งกบถุงกี่บาทนะครับถุงกี่กีบถุงละ10,000กีบอ๋อถุงละ50,000ครับสองตัว50,000เนาะก็ประมาณ75 บาท70 กว่าบาทนอกำลังคุดมาใหม่ๆอันนี้ก็ห้องเหมือนกันก็หานี่ผักหนามก็ห้องเหมือนกันเนาะผักหนามอันนี้กับผักปังผักนอกอันนี้ผักอย่างครับ
บัวไหล
ผักหยังก่อ บัวไหล เออ ผักกาดจอง เออ ผักกาดจอง ฮ้องเหมือนกั๋น <laughs> อันนี้เห็ดป่าแล้วนี่เนาะ เห็ดป่า เห็ดดอยนี่แก๋งเหมาะกันเลย น้ำหวานจวกๆ เลยครับเนี่ย ผักปัง โอ้ ม่วนแต๊ แม่เฮากาดนี่ <laughs> ปะคนอู้เหมือนกั๋น เออ นี่หยังเนาะ นี่ก็แมงครับ โอ้ เปิ้นตั้งแมงได้เยอะเลยช่วงนี้ แถวนี้แมงเยอะเลยครับเนี่ย แมงจักจั่น มีแมงจิ้งหรีด มีจีนูนครับ พวกเนี้ยผมกินเมื่อวานเนี่ย ชอบกิน แต่ว่ากินแล้วเจ็บท้อง ไปดูก่อน มีหยังแหมเนาะ เปิ้นบอกว่าแม่แลงเนี่ย ของคนจะนักกว่านี้ครับ ม่วนแต๊ ใคร ผมไม่ได้แปลให้เป็นภาษาไทยนะ ใครฟังไม่เข้าใจก็ทนเอานิดนึงนะครับ โอ้ นี่เหรอ นี่หยังนี่ เมี่ยง เออ มีเมี่ยงเหมือนกั๋น นี่ โอ้ นี่มีอึ่ง อึ่งตั๋วเดียวเนาะ
อึ่งตั๋วเดียว
ถ้ามีอึ่งหลายตั๋วอย่าไปต้มอยู่
ตัวเดียว
ครับ อันนี้อมเมี่ยงเหมือนกั๋น คนเมืองเนาะ
ถุง 5,000 กีบ
ถุง 5,000 กีบ 8 บาทนะ บ่ถึง 10 บาทนะครับเนี่ย ประมาณ 10 บาทอะ ถุงเนี่ย
10 บาท
ถุง 10 บาท กิ๋นแล้วบ่ใค่หลับนะ กิ๋นแล้วต๋าแข็งนะ <laughs> เอามาจาก เปิ้นเนี่ยแถวไหนครับเมี่ยงนี่
เนี่ย คือเมี่ยงนึ่งของมันเนี่ยเอา
อ๋อ ครับ ครับ นี่ปูเมือง
ช่วยแม่ไปก้า เอาหยัง
จะเอาหยังตัวเดียว <laughs> ครับ เดี๋ยวผ่อสักกำก่อนเนาะ นี่หยังครับ ถ้ามีอึ่งหลายๆ ตั๋วจะจ้วยเอาอยู่ ตั๋วเดียวครับ ครับ เดี๋ยวมีหยังแหมกอนะ มีน้ำผึ้งนะ มี นี่ตลาดแบบบ้านๆ ผมบอกแล้วว่ามาที่นี่จะเจอกับคนเหนือ บอกแล้วว่า มาทางนี้ปะคนเหนือ มันก็เป็นแปลกสำหรับผมนะ ผมขับรถมา เส้นทางนี้คือเมืองไชยบุรีนะครับ ตรงไปนี่เดี๋ยวขออธิบายอีกรอบหนึ่งเผื่อบางคนไม่เข้าใจ ตรงนั้นคือเมืองคอบนะครับ ข้ามมาจากด่านบ้านฮวกที่อำเภอภูซางหรือที่พะเยาที่เชียงคำนะครับ ข้ามมาทางที่จะไปข้างหน้านี้ก็คือ ทางไปข้างหน้านี้ก็คือเส้นที่จะไปหลวงพระบาง หรือว่าจะไปเมืองปากไอ้อะไรนะ ปากอะไรเนาะ เมือง ทางที่จะไป เราจะไปเมืองลาว ไปหาท้าวคำแปง เมืองปากแบงครับ ต้องร้องเพลงนี้จำได้ นี่ มีทั้งคนยวน ของกำลังมาเยอะเลย คนยวน คนลาว คนม้ง คนขมุ คนไตลื้อ คนลาวลื้อนะ เขาอยู่ร่วมกันที่นี่นะครับนะ แต่หลักๆ เลยบ้านนี้เป็นบ้านธาตุ มีพระธาตุเก่าแก่อายุเป็นหลายร้อยปีอยู่ข้างล่าง ข้างล่างผมไปไหว้มาแล้วเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ เขาก็เลยเรียกที่นี่ว่าบ้านธาตุ บ้านธาตุนี่ คนบ้านทุกหลังจะเป็นคนเหนือครับ จะเป็นคนเมือง จะเป็นคนยวน คนลาวยวน ซื้อน้ำมัน <laughs> ซื้อน้ำมันไปใส่รถเนาะ ครับ ซื้อหมูไปลาบก้านี่ ซื้อหมูไปลาบกะครับ ซื้อหมูไปลาบเนาะ ลาบหมูเนาะ ฮะ
จิ๊นงัว
จิ๊นงัว อ๋อ ลาบงัวเนาะ อ๋อ
ไทยมา
มาแต่ไทยครับ บ้านอยู่แถวไหน
อยู่โป่งแป้น
โป่งแป้นพุ้นเนาะ
นับจากนี้ไป 10 หลัก
โอ้ มาซื้อของไกลได้ว่ะ
<laughs> ปุ้นมันของมันแปง
อ๋อ ของมันแปง อ้ายเป็น
ม้ง
เป็นม้ง อ๋อ โอ้ ก็อู้เมืองได้แล้วเนาะ ก็อู้ยวนได้เนาะ
ได้อยู่
อ๋อ ลาบ
คนเดียวอะ
มาคนเดียว
จากจังหวัดไหน
มาจากเชียงรายครับ อ๋อ เชียงราย มาจากเชียงรายครับ ก็บ่ไกลเนาะ ตรงไปนี่ก็เลยหลังภูชี้ฟ้านี่ก็
มาตังบ้านฮ่วงนี่มา
ผมมาจากบ่อแก้ว อ๋อ มาจากห้วยทรายครับ มาจากห้วยทราย ขับรถมา
เชียงราย เชียงรายผมก็เคยไปอยู่
เคยไปแอ่วก่อ
ไป
อ๋อ <laughs> ขอบคุณจะหลายครับ นี่ผักกำลังมา แดดฮ้อนเนาะ ผักเก็บมาใหม่ๆ โอ้ ขายส่งครับเนาะ ขายส่งขายปลีกอะ <laughs> ครับ ขิง โลเท่าไหร่ขิง 20,000 โล 20,000 โล 30 บาท เอาให้โลหนึ่งอะ เอาหัวใหญ่ๆ เด้อ โลเดียวขายบ่ โลหนึ่ง โลหนึ่ง เอาขิงมันทำได้หลายอย่างนะ ไปต้มกินก็ได้ เอาไปอะไร อบวุ้นเส้น อันนั้นอบวุ้นเส้น อันนี้ก็ได้ครับ มันได้ใช้อยู่ขิงเนี่ย ขิงซอยไปผัดใส่ไก่ใส่หมูก็ได้ คือได้หลายๆ เมนู กิโล 30 บาทครับ 20,000 โอ้ ได้เยอะอยู่นะ โลหนึ่ง 20,000 กิโล 30 บาทก็ได้เยอะอยู่นะ เอาไปต้ม เอากลับไปเชียงรายมันก็ไม่เสียครับ เอาไปปลูกต่อก็ได้ มันกำลังจะโป่งหัวมันน่ะ เอาไปปลูกก็ได้ พอดีเอาไปปลูกตอนนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยเอาใบมันไปใส่ เอาใบไปใส่อะไร เขาเรียกอะไร ยำหน่อใส่น้ำปูครับ ผักกาด ผักกาดหัวก็มี ขิงก็มี คนที่นี่เขาก็ต้มผักกาดนี่แหละ ใส่ขิงเนี่ยอร่อย ต้มใส่ขิงเนาะ ขอบคุณครับ ขอบใจเด้อ เดินมาเล่นหน่อย นี่ร้านขายของนี่เป็นคนยวนหมดเลย หมู่บ้านบ้านธาตุครับ ผมคงมีโอกาสจะมาเส้นนี้อีกบ่อยอยู่นะ คือถ้ามาจากเชียงรายมาเส้นนี้เนี่ย เดี๋ยวตรงไปเที่ยวหลวงพระบางก็ได้ครับ ไม่ต้องไปผ่านด่านห้วยโก๋น ไม่ต้องผ่านห้วยโก๋นก็ได้ มาเส้นนี้ก็ได้ครับ ถ้ามาหาคนเมืองมาก็มาแอ่วตรงนี้ได้ เมื่อกี้เห็นกระเทียมโทนเขาสวยๆ นะ ผมจะมาดูหน่อย เผื่อไว้กิน กระเทียมโทน หน่อขม นี่มันกระเทียมโทนก่อเนาะ กระเทียมลาวเนาะ บ่แม่นกระเทียมโทน บ่แม่นกระเทียมโทน โลเท่าไหร่ครับนี่
โล 40,000 กีบ
40,000 กีบ 60 บาท โลประมาณ 60 บาทครับ 10,000 กีบ ตอนนี้เหลือ 15 บาท โอ้ แน่นอยู่ดีเนาะ เอาโลนึงนะ เอาโลนึง กระเทียม เอาไปทำน้ำจิ้มอร่อยมากนะ กระเทียมนี้ทำกับข้าวก็อร่อยครับ มันไม่ใช่เหมือนกระเทียมจีน
ไปใส่ตำส้มมัน ส้มมันหมากฮุ่งเด้ แซ่บดีเด้ หอมดี
เอาใส่ตำบักหุ่งนะ
เออ
เอ้ย เป็นคนลาวบ่
แม่นแหละ คนอุดมไซ
อุดมไซ
ไกลเด้
นี่ผมจะไปอุดมไซจัก มื้ออื่นผมจะไปอุดมไซ ไกลบ่
ไกลอยู่
อุดมไซที่แยกที่จะไปเมืองขวานะ
โอ้ ยังไกลอยู่
ไกลเติบอยู่บ่
เออ
<laughs> เอาคือมาขายไกลแท้
ขายไกล โอ้ อยู่บ่อนใดบ่มีก็ส่งไปในนี่แหละ อยู่พุ้นมีหลายเนี่ย
อ๋อ คนซื้อหลายเนาะ
เออ
หน่อนี่โลเท่าไหร่
โลหนึ่ง 35,000 กีบ
35,000 อันนี้โล 40,000 เนาะ
เออ
ประมาณโล 60 บาทครับ
แม่น
กระเทียมไทย เอ้ย กระเทียมลาวแน่นมากเลยอะ
แน่นแน่น
แน่นๆ เลยเนี่ย ไม่ฝ่อครับ
หอมดีเด้
ครับ มันไม่ฝ่อดี
เผ็ดดี หอมดีเด้
เผ็ดดี มันใช่ มันหอมดีแหละ เอาทำน้ำจิ้มเอย หรือว่า
เออ ทำน้ำ
คั่วหมี่
นมแม่
โอ้ย กลิ่นเนาะ สุดยอดเลยครับ เนี่ย กลิ่นแบบ เอา 2 โลก็ได้อะ หอมดี เอา 2 โล เอาถุงละโลแล้วกัน
ถุงละโลน่ะ
โดย กลิ่นแบบฉุนดีมากเลย แบบกระเทียมพื้นบ้านของแท้ อันนี้ทำเมนูอะไรก็อร่อยครับ
บ่มีสารเคมีอันนี้นะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่สัง โดย ปลูกอยู่กลางนา อันที่อันเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ใส่
โดย หอมดีอ่ะ แบบทำลาบคั่วหมี่เนี่ยเหมาะเลยเนี่ย ก็โลละ 60 บาทนะครับ บ้านเราน่าจะโลเป็นร้อยอยู่นะ หอมกระเทียมไทยเนี่ย ถ้าแห้งๆ อย่างเงี้ยน่าจะโลเป็นร้อย แต่ซื้อไปเยอะก็กินไม่ทันนะเนี่ย เอาไปไว้บ้านยายด้วย เอาไว้บ้านตัวเองด้วย ของมันได้ใช้อยู่แล้วครับ เมนูพวกนี้ ผมมันใส่เยอะ
เออ
เฮ็ดไอ้แนวกินเทื่อนี่ใส่เป็นกำพุ่นละ ย่านบ่แซ่บ อันนี้ 120 บาท สองอันนี้ก็ไม่แพงครับ
ขอบใจหลายๆ
จ้า ขอบใจคือกัน อันนั้นสิ้นหยังครับ สิ้นแห้งนะ
อันสิ้นหมูป่ากับสิ้นฟาน
มัดเท่าไหร่ครับ
มัดหนึ่ง 40,000 กีบ
เอาแต่นี้ก่อนเนาะ เตรียมนี่แหละ
ไปเฮ็ดออลาม
ด้วย เออ อยากกินอยู่ได้ออหลามไหม
เออ ออลามเอา
แต่เฮ็ดบ่เป็น
เอาสะคาน ใส่สะคานอยู่นะ ขายบาง
นี่หมูป่า
หมูป่า สิ้นฟาน
เอาไปอ้อหลาม คิดฮอดพ่อเฒ่าที่เป็นคนลื้ออยู่เมืองหนองเขียวเนี่ย เพิ่นเฮ็ดกินให้กินแซ่บแซ่บ
ออลามนี่ เอา ครับ สะคานซะแล้ว
เออ ต้มแล้วใส่ข้าวนำหมดเนาะ
แม่นละ ใส่ข้าวอัน เฮาไปจี่ข้าวเหนียวใส่
ครับ ขอบใจเด้อ
เออ ขอบใจคือกัน
จ้ะ อ่ะ ไป นี่ครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ สำหรับการเดินทางของผมนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไป คืนนี้เขาบอกว่ามันมีร้านอาหารเยอะด้วย มีสาวเยอะด้วย <laughs> ที่นู่นแหละ ที่เมืองอีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนั้นเป็นทั้งคนลื้อ แล้วก็เป็นทั้งคนญวนครับ อยู่ด้วยกัน เป็นร้านอาหารมีหลายร้านนะ สาวๆ ก็หลาย เราไปหานางเอกกันไหมนะ ถ้ายังอยู่ที่นี่ ถ้าผมยังไม่เดินทางต่อนะ ตอนเย็นผมจะไปนั่ง มีโต๊ะให้นั่งด้วย ผมจะไปนั่งชิลๆ สักหน่อย มาลาวรอบนี้ ที่พักตอนนี้ค่าเงินลาว 1 บาทแลกได้ 663 กีบครับ ก็แลกได้เยอะ ก็คือตอนนี้พูดง่ายๆ 10,000 กีบเท่ากับ 15 บาทเองนะครับ 100,000 กีบ 100,000 กีบก็ 150 บาทครับ โรงแรมตอนนี้คืนละ 150,000 ก็ตก 222 บาท 225 บาท ก็มาพักมันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายดีอยู่นะ <laughs> ค่าโรงแรมก็ถูกครับ คืนละ 200 กว่าบาท ถ้าก็โอเค ไม่ต้องนอนรถบ้าน ต้องนอนห้องแอร์ด้วย เมื่อคืนผมไปนอนโรงแรมที่นอนเมื่อคืน เขาเรียกอะไร ตื่นมาตี 2 นี่มั้ง ร้อนแบบ คือร้อนมาก ก็เลยไปเปิด ปกติผมชอบไปล้างแอร์ให้โรงแรมผมนะ ไปเปิดดูไอ้แอร์ดึงขึ้นมาแบบ โอ้โห ฝุ่นแบบ หนาจนแบบแอร์มันทำงานไม่ไหวอะ ก็เลยเอาไปถอดออกมาเลย แล้วก็ง้างฝาขึ้นเย็นเจี๊ยบเลย ตอนเช้ามาก็ไปล้างให้เขา <laughs> ล้างๆ ตอนนี้ตากให้แห้งแล้วเอาไปเสียบให้คืนที่เดิมละ <laughs> ดีเลย อ่ะ เดี๋ยว EP ต่อไปจะไปไหนต่อ รอติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูรับชมจนจบคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับ EP นี้ลุงเด่นขอตัวไปแล้วครับ สวัสดีครับ ม่วนๆ ม่วนๆ ม่วนอยู่